สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาดูคอกวัวกันหน่อยครับ พอได้ยินเสียงลูกไก่นะครับมันร้องเคียกเคียกเคียกแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นู่น เคียกเคียกเคียก แต่มันก็ยังดังอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่เลย โอ้โห เรามาดูลูกไก่ในกำเสา เฮ้ยไอ สิงหาอย่ามายุ่งกับพ่อลูกเร็ว อย่ามายุ่งกับพ่อแล้วหนีก่อนได้ไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ นู่นออกไปนู่นก่อนเร็วสิงหาอย่ามายุ่งกับหัวพ่อได้ไหม ไอ้นี่ก็แกล้งอย่างเดียวเลย มันจะช่วยไก่ได้ล่ะคันนี้ หนีก่อน โอ้โหหนูเข้าไปได้ไง แล้วจะช่วยยังไงครับ โอ้โห เดี๋ยวจะช่วยมันก่อน หนูเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หนูเก่งมากเลยเข้าได้แต่ออกไม่ได้ ทำไงจะออกได้ล่ะคะเนี่ย ต้องเรียก ปอติ๊กตึงหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไอ้สิงหามึงยุ่งกับพ่อได้ไหมเนี่ย ดูครับไอ้ตัวนี้ วุ่นวายมากเลย ทำไงวะเนี่ยโทรศัพท์ก็ มาดูไก่ก่อน ทำไมเจ้าถึงติดอยู่ตรงนี้ล่ะลูกเอ๋ย
ขนาด
มาเร็ว
เอาไม้เคลียร์มา
เคลียร์ไม่ได้อันนี้มันเข้าไปในเลยคันนี้ นู่น หุบไปอยู่ข้างในแล้ว ทำไมจะออกได้ล่ะ เจ้าไก่ตัวน้อย เข้าไปนอนได้ไงวะ ออกมานะออกมานะออกมาเร็วมาเร็วไม่อยากรู้ดิ ต้องเรียกบอลตึงหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ออกมาได้ไหม อ้าวติดอีกออกไม่ได้ครับ เจ้าไก่เอ้ย ออกยังไงวะไปตึงมาช่วยด้วย
โอ้มันมุดข้างล่างเลยขึ้นแล้วมันกระโดดขึ้นมาบน
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เออใช่มันเข้ารูล่างเลยมันขึ้นมา
ภารกิจ ช่วยเหลือ โห ตายแน่ เอามา มาได้ยัง เร็ว เร็ว ติดอะไรอีก โห ดึงไส้ขาดแน่
ตัวมันใหญ่อยู่นะ
โอ้ติดปีก เดี๋ยวเฉย งัดเรียกใบตึงแล้ว เอา มาเร็ว ได้ไหม
หากินกันไปเรื่อย
ไม่ออกอีก
ไงเอาเยก
งับซะเฮ้ย เอาเถอะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับพ่อลูกเว้ย
นี่
อีก
งับ ทุบ ขา บีบขาไป
โอ้โห โดนส่วนไหนของมึงบ้างวะ <laughs> มา
ออกแล้ว
มึงก็หากินเกิน ไป
ดีนะแม่ไม่มา
นี่ฝั่งนี้เร็ว
เอาไม้เหยียบไป
นู่น คึบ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 เรียบ